English on Tour ร่วม on tour โดย รุ่นพิเศษ Isuzu Mu เจ็ด Choice
ระหว่างประโยคสองประโยคนี้ คุณผู้ชมทราบไหมเอ่ยว่าประโยคไหนที่มีความหมายว่ามันแยกขายได้ไหม Should we separate them กับ Are these separate?
ไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน Should we separate them?
Separate, separate แปลว่าแยก ส่วน separate separate มีความหมายว่าแยกต่างหาก พวกมันแยกขายได้ไหมก็คือประโยคนี้เลยค่ะ Are these separate? Are these separate? ถ้าพวกมันแยกขายได้ Yes, they are. Yes, they are. แต่ถ้าแยกขายไม่ได้ No, they are together. No, they are together. ไม่ได้ พวกมันมาเป็นชุด Separate แยก separate แยกต่างหาก Are these separate? พวกมันแยกขายได้ไหม Yes, they are. ได้ พวกมันแยกขายได้ No, they are together. ไม่ได้ พวกมันมาเป็นชุด ขอขอบคุณใหม่ Isuzu Mu เจ็ด Choice แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Asiatique The Riverfront ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ